จิตสงบพบความสุข เส้นทางสู่การค้นพบความสงบภายในใจ ชีวิตของเรานั้น แต่ละวันเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ตั้งแต่การทำงาน การเรียน การจัดการกับความสัมพันธ์ ไปจนถึงการรับมือกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ทุกสิ่งเหล่านี้ทำให้จิตใจของเราหมุนวน ไม่สามารถหยุดนิ่งได้ และในที่สุดก็ทำให้เราเสียสมดุลทางจิตใจ แต่ทว่าในที่สุดเราก็สามารถหาความสงบในใจได้ เมื่อเราเรียนรู้วิธีที่จะแยกแยะสิ่งต่างๆออกจากกันและหันกลับมามองที่ภายในของตัวเอง หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเป็นเสมือนแสงสว่างที่ช่วยชี้นำเราไปในเส้นทางที่นำไปสู่ความสงบสุข และยกระดับชีวิตจิตใจของเราให้กลับมาสงบและมั่นคง การรู้จักสติและสัมปชัญญะ พระพุทธศาสนาเน้นให้เราฝึกฝนการมีสติ หรือการตระหนักรู้ในทุกๆขณะของชีวิต ด้วยการให้ความสำคัญกับความรับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเรา และรอบตัวเราอย่างชัดเจนและไม่ลืมเลือน ซึ่งสติจะทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ หรือการกระทำ เมื่อเราอยู่ในขณะนั้นอย่างเต็มที่ เราก็จะสามารถหยุดความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในใจ และพบกับความสงบได้ นอกจากนี้ การมีสัมปชัญญะ หรือการมีสำนึกในการกระทำของตนเอง ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรามีสติในการเลือกทำสิ่งที่ดีงาม และหลีกเลี่ยงการกระทำที่เป็นอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะ จะช่วยให้เราควบคุมอารมณ์และรู้สึกได้ดีขึ้น ชีวิตของเราในแต่ละวันเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ตั้งแต่การทำงาน การเรียน การจัดการกับความสัมพันธ์ ไปจนถึงการรับมือกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ทุกสิ่งเหล่านี้ทำให้จิตใจเราหมุนวน ไม่สามารถหยุดนิ่งได้ และในที่สุดก็จะทำให้เราเสียสมดุลทางจิตใจ แต่ทว่าในที่สุดเราก็สามารถหาความสงบในใจได้ เมื่อเราเรียนรู้วิธีที่จะแยกแยะสิ่งต่างๆออกจากกัน และหันกลับมามองที่ภายในของตนเอง หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเป็นเสมือนแสงสว่างที่ช่วยชี้นำเราไปในเส้นทางที่นำไปสู่ความสงบสุข และยกระดับชีวิตจิตใจของเราให้กลับมาสงบและมั่นคง เรื่องเล่าจากการฝึกสติและสัมปชัญญะของพระภิกษุผู้เรียนรู้จากประสบการณ์ ในสมัยพระพุทธศาสนา พระภิกษุท่านหนึ่งชื่อพระโยธิน ได้รับการอบรมจากพระพุทธเจ้าให้ศึกษาหลักธรรมเพื่อการดับทุกข์ และการปฏิบัติให้ถึงการบรรลุธรรม วันหนึ่ง พระโยธินได้รับภารกิจให้เดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกล เพื่อโปรดญาติโยมและเผยแผ่คำสอนของพระพุทธองค์ ระหว่างทางพระโยธินได้พบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านต้องเผชิญกับความโกรธและความไม่พอใจ เมื่อท่านเดินเข้าไปในหมู่บ้านนั้น มีชายคนหนึ่งที่มักจะพูดจาดูหมิ่นพระภิกษุทุกรูป โดยไม่รู้จักเคารพคำสอน พระโยธินรู้สึกไม่พอใจและเกือบจะตอบโต้กลับไปด้วยคำพูดที่รุนแรง แต่ทันใดนั้นท่านก็หยุดคิด และเริ่มนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่อง สติและสัมปชัญญะ พระโยธินจำได้ว่า สติคือการตระหนักรู้ในทุกขณะของชีวิต โดยไม่ให้ใจของเราหลงไปกับความคิดหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น และสัมปชัญญะคือการรู้จักสำนึกถึงผลของการกระทำของตนเอง ท่านหยุดชั่วขณะหนึ่ง และคิดถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การตอบโต้ความโกรธด้วยความโกรธไม่ทำให้จิตใจสงบ แต่จะทำให้ทุกข์เพิ่มขึ้น พระโยธินจึงตัดสินใจที่จะไม่โต้ตอบ แต่กลับพูดกับชายคนนั้นอย่างสงบว่า ท่านพูดได้ตามใจ แต่ข้าพเจ้าจะไม่ตอบโต้ด้วยคำพูดที่ทำให้ทุกข์เพิ่มขึ้น ขอให้ท่านอยู่ในความสุขและสันติภาพ หลังจากนั้น พระโยธินเดินต่อไปด้วยจิตใจที่สงบ และในที่สุด เมื่อท่านไปถึงหมู่บ้าน ท่านก็ได้ช่วยเผยแผ่คำสอนของพระพุทธองค์ และสามารถช่วยเหลือชาวบ้านให้เข้าใจความหมายของการมีสติและสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต จากเหตุการณ์นี้ พระโยธินได้เรียนรู้ว่า การฝึกสติและสัมปชัญญะในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่การควบคุมความคิด หรือการกระทำในช่วงเวลาที่สงบ แต่ยังเป็นการตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่อารมณ์ หรือความท้าทายต่างๆเข้ามา เราต้องรู้จักหยุด และรับรู้ความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเรา เพื่อไม่ให้หลงไปกับอารมณ์และความคิดที่ไม่ดี การใช้สติช่วยให้เราไม่ปล่อยให้ความรู้สึกชั่วคราว เช่น ความโกรธหรือความเจ็บปวดมามีอำนาจเหนือจิตใจของเรา และการมีสัมปชัญญะจะทำให้เรารู้จักผลที่ตามมาจากการกระทำทุกอย่าง การมีความสำนึกในตัวเองจะช่วยให้เราตัดสินใจอย่างรอบคอบและเลือกทำสิ่งที่ดีงามสำหรับตนเองและผู้อื่น ในที่สุด เมื่อเราฝึกสติและสัมปชัญญะได้อย่างแท้จริง ก็จะทำให้จิตใจของเราสงบ และเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก การฝึกสมาธิ การให้จิตใจได้พักผ่อน การฝึกสมาธิเป็นวิธีหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำเพื่อช่วยให้จิตใจของเราสงบลง เมื่อเราฝึกสมาธิ จิตจะสามารถหยุดพักจากความคิดที่วิ่งวนอยู่ในหัว ทำให้สามารถรับรู้ภาวะของความสงบได้อย่างลึกซึ้ง การฝึกสมาธิจึงเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราเข้าถึงความสุขที่มาจากภายใน เพราะเมื่อจิตสงบแล้ว เราจะพบกับความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก การเข้าใจอริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเกี่ยวกับความทุกข์และการดับทุกข์ โดยมีขั้นตอนที่ช่วยให้เราค้นพบความสงบและความสุขอย่างยั่งยืน อริยสัจสี่ประกอบด้วย ทุกข์ ทุกคนล้วนต้องพบเจอกับความทุกข์ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด ความสูญเสีย หรือความผิดหวัง สมุทัย ทุกข์เกิดขึ้นจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ เช่น ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น นิโรธ ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการดับความยึดมั่นในสิ่งต่างๆ และปล่อยวาง มรรค การเดินทางสู่การดับทุกข์นั้นต้องใช้วิธีการตามแนวทางอริยมรรคแปด ซึ่งประกอบด้วยการมีความคิดที่ถูกต้อง การพูดจาและการกระทำที่ถูกต้อง การดำรงชีวิตอย่างสมดุล และการฝึกฝนจิตใจอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเรารู้จักและเข้าใจอริยสัจสี่อย่างแท้จริง เราจะสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ และทำให้จิตใจสงบได้ การปล่อยวางและการมีกรุณา การปล่อยวางเป็นหลักการสำคัญที่ทำให้จิตใจของเราสงบ ไม่ยึดติดกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เช่น ความคิดเห็นของผู้อื่น สถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ หรือแม้แต่การที่เราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากในชีวิต การมีกรุณาและการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ก็เป็นการฝึกจิตที่ทำให้เราสงบและมีความสุขได้ เมื่อเราให้ความรักและความเมตตาแก่ผู้อื่น เราจะได้รับความสุขจากการเห็นผู้อื่นมีความสุข การฝึกปฏิบัติในชีวิตประจำวัน การนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันนั้น สามารถทำได้โดยการฝึกฝนให้จิตใจของเรามีความสงบอยู่เสมอ เช่น การฝึกอารมณ์ให้เย็นลงเมื่อเกิดความเครียด การพูดจาและการกระทำที่มีเมตตาและกรุณาต่อผู้อื่น และการฝึกสติในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยความสงบและความสุข ความสงบในใจและความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก หรือจากการได้รับสิ่งที่เราปรารถนา แต่เกิดจากการฝึกฝนจิตใจให้มีสติ มีสมาธิ และมีความเข้าใจในหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เมื่อเราปฏิบัติตามหลักธรรมเหล่านี้อย่างตั้งใจ จิตของเราก็จะได้รับการสงบลงและสามารถพบกับความสุขที่แท้จริงในทุกๆวันของชีวิต และในวันนี้ ข้าพเจ้ามีเรื่องเล่าที่จะทำให้ท่านผู้ฟังได้มีโอกาสเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เกี่ยวกับการทำจิตใจให้สงบเพื่อพบกับความสุขในชีวิตประจำวัน พระพุทธศาสนาทรงสอนให้เราฝึกฝนการมีสติและสัมปชัญญะ ซึ่งเป็นการตระหนักรู้และมีสำนึกในทุกขณะของชีวิต เพื่อให้เราสามารถควบคุมจิตใจได้อย่างมั่นคง แม้ในยามที่ความวุ่นวายหรืออารมณ์ต่างๆกำลังเข้ามาก่อกวน เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะ เราก็จะสามารถรับรู้ได้ว่า อะไรเป็นสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ โดยปล่อยให้ความรู้สึกหรืออารมณ์พาเราไปได้ เรื่องเล่าที่หนึ่ง การเรียนรู้จากการระงับความโกรธของพระสมณะ ในสมัยพระพุทธศาสนา มีพระสมณะท่านหนึ่งชื่อพระวราภรณ์ ซึ่งเป็นที่รู้จักในหมู่พระสงฆ์ ด้วยความเอื้อเฟื้อและเมตตากับทุกคน วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังเดินทางไปยังวัดแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน ท่านได้พบกับชายคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความโกรธ และกล่าวคำพูดดูหมิ่นพระท่าน ท่ามกลางความโกรธที่เกิดขึ้น พระวราภรณ์รู้สึกตัวทันทีและหันไปพูดกับชายคนนั้นว่า ท่านโกรธเพราะท่านเลือกที่จะโกรธ แต่ข้าพเจ้าตัดสินใจจะไม่ให้ความโกรธเข้ามาครอบงำใจ ข้าพเจ้าขอให้ท่านพบกับความสุขในใจ ด้วยสติและสัมปชัญญะ พระวราภรณ์สามารถสงบจิตใจของตนเองได้ แม้ว่าความโกรธจะเกิดขึ้นในขณะนั้น การมีสติทำให้ท่านเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกชั่วคราวมามีอำนาจ เหนือจิตใจและทำให้ตนเองและผู้อื่นสงบไปพร้อมๆกันได้ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าเมื่อเราตระหนักถึงความโกรธที่เกิดขึ้นในใจ และสามารถเลือกที่จะควบคุมมันได้ เราจะพบกับความสงบและความสุขที่แท้จริง และการมีสติสัมปชัญญะก็จะทำให้เราไม่ปล่อยให้ความรู้สึกเป็นตัวการกระทำของเรา เรื่องเล่าที่สอง พระอาจารย์และคำสอนเรื่องการยอมรับความเจ็บป่วย ครั้งหนึ่ง มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงในด้านการฝึกสมาธิ ท่านได้สอนลูกศิษย์ของท่านว่า จงฝึกให้ตระหนักรู้ถึงทุกข์ในแต่ขณะ และเรียนรู้ที่จะยอมรับมันอย่างสงบ หนึ่งในลูกศิษย์ท่านนี้ได้รับคำสอนและนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ในวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินทางไปทำภารกิจในหมู่บ้าน เขากลับได้รับบาดเจ็บจากการลื่นล้ม และรู้สึกเจ็บปวดมาก ท่ามกลางความเจ็บปวดนั้น ลูกศิษย์จึงนึกถึงคำสอนของพระอาจารย์ เขารู้ทันทีว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดครอบงำจิตใจ แต่จะทำจิตใจให้สงบ โดยการรับรู้ถึงความเจ็บปวดในขณะนั้นอย่างเต็มที่ โดยไม่ให้เกิดความทุกข์จากการต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น ลูกศิษย์เริ่มรู้สึกถึงความสงบในใจ เมื่อเขายอมรับความเจ็บปวดอย่างเต็มที่ และเขาค้นพบว่า ความทุกข์จากความเจ็บปวดนั้น เป็นสิ่งที่สามารถลดลงได้ เมื่อเราไม่ต่อต้านมัน แต่ยอมรับมันตามความเป็นจริง เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า การยอมรับความทุกข์หรือความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทนทุกข์หรือหลีกเลี่ยง แต่เป็นการรับรู้และอยู่กับมันอย่างสงบ การมีสติจะช่วยให้เราตัดสินใจให้ได้ว่าเราควรตอบสนองต่อความเจ็บปวดอย่างไร โดยไม่เพิ่มความทุกข์ให้กับจิตใจของเรา เรื่องเล่าที่สาม พระโพธิญาณกับการให้การช่วยเหลือผู้อื่น พระโพธิญาณเป็นพระภิกษุผู้มีจิตใจเมตตาและเอื้อเฟื้อ ผู้ที่เคยได้รับการยกย่องในหมู่บ้าน ว่าเป็นพระสงฆ์ผู้รอบรู้ในคำสอนของพระพุทธองค์ วันหนึ่ง มีคนในหมู่บ้านมาเรียนถามพระโพธิญาณเกี่ยวกับความทุกข์และความสุขในชีวิต พระโพธิญาณตอบว่า ทุกข์เกิดขึ้นเมื่อเรายึดติดกับสิ่งต่างๆ และยอมให้สิ่งเหล่านั้นมีอิทธิพลต่อจิตใจเรา ในขณะที่ความสุขเกิดขึ้นจากการฝึกฝนใจให้มีสติและสัมปชัญญะ เราต้องตระหนักรู้อยู่ในทุกขณะของชีวิตว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนไม่เที่ยง และเป็นเพียงภาวะที่ไม่คงที่ หลังจากสนทนากับพระโพธิญาณ คนในหมู่บ้านเริ่มฝึกการมีสติในการทำสิ่งต่างๆ และตระหนักถึงความไม่เที่ยงของทุกข์และสุข พวกเขาเริ่มมีท่าทีที่สงบและยอมรับสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่ปล่อยให้สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกมีผลต่อจิตใจมากเกินไป จากเรื่องนี้สอนให้เราทราบว่า เมื่อเราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของทุกข์และสุข เราก็สามารถปล่อยวางการยึดติดและการฝึกใจให้สงบด้วยสติและสัมปชัญญะ ที่นำไปสู่การตัดสินใจที่ดี ในการช่วยเหลือผู้อื่นและการดำเนินชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง จากเรื่องเล่าทั้งสามเรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟัง จะเห็นได้ว่าการฝึกสติและสัมปชัญญะนั้นเป็นหัวใจสำคัญในการทำจิตใจให้สงบ เพื่อพบกับความสุขในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญกับความโกรธ ความเจ็บปวด หรือความทุกข์ต่างๆ สติจะช่วยให้เราไม่หลงไปกับอารมณ์ชั่วคราว และสามารถอยู่กับความเป็นจริงได้อย่างมีสติ ทุกข์จะลดลงเมื่อเรามีความเข้าใจในธรรมชาติของมัน และการมีสัมปชัญญะจะทำให้เราทำการกระทำที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น ในที่สุด ความสงบในจิตใจคือความสุขที่แท้จริงที่ไม่มีอะไรมาทำลายได้ เมื่อเราใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในการฝึกฝนและนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทุกข์จะไม่สามารถครอบงำเราได้อีกต่อไป